สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันเรื่องข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ อันดับแรกเรามารู้ความหมายของข้อเท็จจริงกันก่อนนะคะ ข้อเท็จจริงคือข้อความหรือเหตุการณ์ที่มีความเป็นไปได้ มีหลักฐานเชื่อถือได้ มีความสมเหตุสมผล เช่น ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก และจะตกทางทิศตะวันตก ข้อความนี้เป็นข้อเท็จจริงที่เราสามารถพิสูจน์ได้ เราลองมาดูลักษณะของข้อเท็จจริงกันนะคะ หนึ่ง ข้อเท็จจริงจะมีความเป็นไปได้เสมอ สอง ข้อเท็จจริงจะมีความเป็นจริง สาม ข้อเท็จจริงจะมีหลักฐานอ้างอิงพิสูจน์ได้ และ สี่ ข้อเท็จจริงจะมีความสมเหตุสมผลค่ะ เรารู้ความหมายของข้อเท็จจริงกันไปแล้ว ต่อไปเรามาดูความหมายของข้อคิดเห็นกันนะคะ ข้อคิดเห็นเป็นข้อความที่แสดงความรู้สึก แสดงการคาดคะเน หรือข้อความที่แสดงทัศนะของผู้พูดที่สอดแทรกเข้าไปในข้อความที่พูด เพื่อแสดงความคิดเห็นส่วนตัว เช่น ชายชราคนนั้นน่าสงสารมาก เขาต้องทำงานเหนื่อยตลอด ข้อความนี้เป็นการแสดงความรู้สึกส่วนบุคคล เป็นความรู้สึกหรือความคิดส่วนตัวของผู้พูดนะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ เช่น มีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่า แมวที่เดินอยู่หน้าอาคารเรียนตัวนั้นสวยจังเลยค่ะ ข้อความแบบนี้เป็นข้อความที่แสดงความคิดเห็นส่วนตัว เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะมองว่าแมวที่เดินอยู่หน้าอาคารเรียนตัวนั้นสวย บางคนอาจจะไม่ได้มองว่าแมวตัวนั้นสวย เพราะฉะนั้นแมวที่เพื่อนคนหนึ่งมองว่าสวย นั่นก็เป็นความรู้สึกส่วนตัว เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของบุคคลนั้นนะคะ สำหรับลักษณะของข้อคิดเห็นนะคะสรุปเลย หนึ่ง ข้อคิดเห็นจะเป็นการแสดงความรู้สึก สอง ข้อคิดเห็นจะเป็นการแสดงการคาดคะเน สาม ข้อคิดเห็นจะเป็นข้อเสนอแนะ สี่ ข้อคิดเห็นจะเป็นการแสดงความคิดเห็น ห้า ข้อคิดเห็นจะเป็นความเชื่อที่ไม่สมเหตุสมผลค่ะ เรามาดูระหว่างแตกต่างระหว่างข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นกันนะคะ ข้อเท็จจริงจะมีความเป็นไปได้เสมอ มีความเป็นจริง มีหลักฐานอ้างอิงพิสูจน์ได้ และมีความสมเหตุสมผลนะคะ ส่วนข้อคิดเห็นก็จะเป็นการแสดงความรู้สึก แสดงการคาดคะเน เป็นข้อเสนอแนะ และเป็นการแสดงความคิดเห็นค่ะ เราเข้าใจข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นกันแล้วใช่ไหมคะ แต่ยังไงก็อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ